นะครับ หมากงิ้วนะครับ หมากงิ้วหรือบักนุ่นนะ ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าเช่นเคยนะครับ วันนี้ไม่มีโอกาสที่จะชวนดื่มนะทุกท่าน มันสายแล้ว อีกอย่างผมอยู่นอกพื้นที่ ไม่ได้อยู่ที่บ้านเนาะทุกท่าน ก็สวัสดีตอนเช้านะครับ ตะวันกำลังขึ้นพ้นขอบฟ้าแล้วเนาะ อันนี้ก็น่าจะเกือบ 7 โมงแล้วมั้ง ลืมดูนาฬิกาเนาะ มาอยู่พื้นที่ที่อากาศดีมากเลยทุกท่านเนาะ ที่เห็นนี่ไม่ใช่ฝุ่น PM นะทุกท่าน เป็นหมอกนะ ทัศนวิสัยการมองเห็นอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลเมตรทุกท่าน ถ้าเลยนั่นไปก็จะมองไม่ชัดแล้ว ก็จะเป็นหมอกนะครับ ไม่ใช่ PM เด็ดขาด เย็นสบายจริงๆ นะครับ หายใจอากาศแบบโล่งมากเลยเนาะ ก็ไม่มีกาแฟชวนดื่ม ไม่มีเครื่องดื่มชวนดื่ม ก็ชมแล้วก็ดื่มก็ได้นะครับทุกท่านเนาะ โชคดีมีความสุขในเช้าวันหยุดวันเสาร์นะครับ ขอให้ท่านที่มีภารกิจท่องเที่ยวก็ท่องเที่ยวด้วยมีความสุขนะครับ ครับ ตอนนี้ช่องครูรัฐวดีนะครับ ก็พามาเดินอำเภอในชนบทของจังหวัดอุบลราชธานีนะทุกท่าน นั่นก็คืออำเภอนาตาลนั่นเองนะ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ถนนเส้นหน้าโรงพยาบาลอำเภอนาตาลทุกท่าน ยังเป็นชนบทอย่างแรงนะครับ อย่างมากอยู่เนาะ แต่ก็ดูสงบเงียบดีนะนั่น แล้วก็มีการสงสัยจากน้องๆ เริ่มจะเห่าผมแหละนะครับ อันนี้เป็นถนนเส้นหน้าโรงพยาบาลนาตาลทุกท่านเนาะ ก็เป็นชนบท ยังเป็นชนบทอยู่ทุกท่านเนาะ ถ้ามาตอนทำนา แถวนี้ก็จะทำนานะทุกท่านเนี่ย ซ้ายมือจะทำนาเนาะ วันนี้ก็มารีวิวแถวนี้ให้ทุกท่านชมแล้วกันเนาะ น้องหมาเขาก็จะเริ่มสงสัยผมแล้วนะ บอกทำอะไรประมาณนี้ใช่ไหม น้องหมาแถวนี้ก็จะไม่ดุ เพราะอะไร เพราะเขามีพื้นที่เยอะนะ ไม่ได้กักเขาไว้นะครับ เขาก็จะไม่ดุ เขาก็จะ สายตาเขาก็จะเป็นมิตรอยู่นะท่านเนาะ เดี๋ยวผมจะพารีวิวถนนไปเส้นนี้ไปเรื่อยๆ ทำไมผมออกมารีวิวนะครับ ก็ว่าปกติก็ตื่นเช้าเนาะ ตื่นเช้าอยู่แล้วเนี่ย ก็เลยนอนไม่หลับนะครับ เรามามีภารกิจตรงนี้เนาะ นะครับ แล้วก็พระท่านก็มาบิณฑบาตเส้นนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เตรียมของมาตักบาตรเนาะกัน ก็เห็นพระก็ง่ายๆนะครับ การทำบุญก็แค่อนุโมทนาสาธุ แค่นั้นเองเนาะทุกท่านเนาะ น้องหมาก็ทักทายดีจัง <laughs> สงสัยว่าผมมาทำอะไรที่นี่ ผมมาเดินออกกำลังกายนะครับ อันนี้พระท่านก็จะเดินไปบิณฑบาตในเมืองนะครับ ในตัวเมืองของอำเภอนาตาล สำหรับโรงพยาบาลเนี่ย ก็ห่างจากที่ว่าการอำเภอไม่เยอะนะครับ ประมาณ 2-3 กิโลนะครับ แต่ว่าดูเป็นชนบทมากเลยเนาะ น้องหมาเขาก็สนใจผมเลยนะครับ เขาก็จะมา มันเป็นพื้นฐานของเขาว่า เห็นคนแปลกหน้าจะต้องเห่านะครับ แต่เขาเป็นน้องหมาที่น่ารักนะ เขาไม่ดุนะทุกท่านเนาะ เขาไม่ดุเลย เดี๋ยวผมก็จะพาทุกท่านออกกำลังกายไปเรื่อยๆนะทุกท่านเนาะ รอเวลาที่จะไปซื้อกับข้าวนะทุกท่าน จะมีขายอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลด้วยเนาะ แต่ว่าเขายังไม่ขายนะครับ เขาบอกสายอีกนิด เพราะตอนนี้ 6 โมงครึ่งแค่นั้นเอง เห็นไหมครับ เนี่ยยังทำไร่ทำนาอยู่เลย หน้าโรงพยาบาลนะครับ แต่ดูเหมือนความเจริญจะคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ เห็นไหมทุกท่าน จะมีการปรับพื้นที่นะ ผมว่าอีกประมาณ 5 ปี 10 ปีนะ แถวนี้น่าจะเป็นชุมชนแล้วล่ะนะ นะครับ คือช่องครู Ratwadee Samart เป็นช่องกิจกรรมประจำวันของผมก็ได้มั้งเนาะ ถ้าไม่มีอะไรถ่าย ไม่มีอะไรลง ไม่มีเรื่องที่น่าสนใจนะ ผมก็จะพาทุกท่านถ่ายสัพเพเหระนะครับ การดำเนินชีวิตของผมนี่แหละเนาะ เห็นไหมครับ เริ่มจะมีบ้านคนนะครับ เป็นบ้านโมเดิร์นนะ เป็นบ้านโมเดิร์นที่จะมาปลูกอยู่แถวใกล้โรงพยาบาลนะทุกท่านเนาะ อันนี้หลายท่านอาจจะเคยเห็นนะ แต่ว่าเด็กหลายคนจะไม่รู้จักแน่ๆครับ เขาเรียกว่าต้นนุ่นนะ แต่ทางอีสานเรียกว่าต้นงิ้วนะครับ หมากงิ้วนะครับ หมากงิ้วหรือหมากนุ่นนะ แต่ไม่ใช่งิ้วป่านะ ถ้าเป็นงิ้วป่าเขาจะมีหนาม เห็นไหม เขาจะมีหนาม ปีนต้นงิ้วก็คือต้นงิ้วป่านะทุกท่าน ไม่ใช่ต้นงิ้วบ้าน อันนี้ต้นนุ่นบ้าน เขาจะไม่มีหนามนะทุกท่านเนาะ นุ่นใช้ทำอะไรครับ ใช้เป็นทำเสื่อนะครับ ยัดนุ่นนะ เสื่อยัดนุ่นนะ เด็กรุ่นใหม่นี้อาจจะไม่เคยเห็นเลยก็ได้ อันเสื่อยัดนุ่นเนี่ย เสื่อยัดนุ่นก็คือทำให้มันนุ่มเวลานอนนั่นแหละ เหมือนที่ใช้โฟมยัดในยุคปัจจุบันเนาะ อันนี้เป็นบ้านโมเดิร์นนะครับ ที่ตั้งอยู่ใกล้โรงพยาบาลแล้วเนาะนะครับ ที่มองเห็นตึกสีฟ้าๆ นั้น ก็เป็นอาคารภายในโรงพยาบาลทุกท่านเนาะ อันนี้บ้านโมเดิร์นมีคนมาซื้อที่แล้วก็ปลูกไว้นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลหรือเปล่านะทุกท่านเนาะ วันนี้ก็อากาศดีมากเลย ทุกท่านดูสิ หมอกนะ หมอกปกคลุมนะทุกท่านนะ หมอกปกคลุมเนาะทุกท่าน ผมก็จะเดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงเกือบประมาณ 2 โมงเช้านะ เขาถึงจะมีกับข้าวขายว่างั้นเถอะเนาะทุกท่าน เห็นไหมครับ เดินออกมาประมาณสัก 500 เมตร ทางฝั่งขวามือของโรงพยาบาลก็จะมีร้านอาหารตามสั่งแล้วนะทุกท่าน ก็ยังไม่เปิดขายนะทุกท่าน เห็นไหม ความเจริญเริ่มเข้ามานะครับ ที่ไหนมีศูนย์ราชการ มีโรงพยาบาลอะไรพวกเนี้ยนะครับ ความเจริญมันก็จะตามมา เพราะว่ามันมีคนมาใช้บริการนะ คนมาใช้บริการ มันก็ต้องมีสิ่งบริการ <laughs> อย่างเช่นข้าวปลาอาหารพวกเนี้ยเนาะทุกท่านเนาะ เดี๋ยวให้ดูวิวฝั่งนี้หน่อยนะทุกท่าน เนี่ยนะครับ ผมก็จะเดินออกกำลังกายไปเรื่อยๆ นะครับ เนี่ยร้านอาหารก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ก็คงประมาณ 2 โมงเช้านู่นแหละ ถึงจะเปิดนะ ถึงจะได้มีโอกาสที่จะต้องซื้ออาหารไปทานนะทุกท่าน หรือไม่มาทานเนาะ เห็นไหมครับ เป็นอำเภอหนึ่งนะครับ อำเภอชายแดนติดแม่น้ำโขงนะ อำเภอนาตาล บางคนก็จะรู้จักแค่อำเภอเขมราฐใช่ไหม เขมราฐเขาดังเรื่องถนนคนเดินเนาะ แต่นี่คืออำเภอนาตาลนะทุกท่าน เห็นไหม เริ่มปรับพื้นที่แล้ว เริ่มจะเปลี่ยนจากที่นาเป็นตึกแล้วทุกท่านเนาะ เป็นตึกหรือเป็นที่ขายของหรือเป็นสร้างบ้านอะไรก็แล้วแต่เริ่มแล้วนะทุกท่าน เห็นไหม ความเจริญมันก็จะคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ นะครับ อันนี้เป็นบ้านทรงนิยมนะครับ ทรงนิยมเมื่อประมาณ 45 ปีที่แล้วนะครับ บ้านทรงนิยมเลยนะ ใครมีบ้านแบบนี้ ถือว่าโอเคเลยแหละนะทุกท่าน เป็นบ้านครึ่งตึกครึ่งไม้ ทรงนิยมนะครับ ในเมื่อ 50 ปีที่แล้วทุกท่าน ก็จะเป็นบ้านทรงนี้นะ เนี่ยถือว่าหาดูยากนะ หาดูยากเลยนะ ในยุคปัจจุบันก็จะเป็นทรงโมเดิร์นแบบซ้ายมือนี่หมดแล้ว อันนี้เป็นทรงนิยมเมื่อ 45 ปีที่แล้ว อันนี้เป็นยุคใหม่แล้วนะ เป็นโมเดิร์น เป็นยุคใหม่แล้วทุกท่าน ถ้าบ้านทรงครึ่งตึกครึ่งไม้เนี่ยก็จะหาดูได้ยากแล้วเนาะ ครับ เห็นไหมครับ เขาถมที่แล้ว น้องหมาเขาก็จะสงสัยผมเรื่อยๆ <laughs> ว่าผมมาทำอะไรที่นี่ <laughs> ก็มาถ่ายคลิปนี่แหละนะครับ ออกกำลังกายก็เนาะ คลิปนี้เอาสัก 15 นาทีนะ เราจะได้รู้ว่าอำเภอชายแดนหรืออำเภอชนบทของไทยเจริญแค่ไหนเนาะทุกท่าน มันมีอีกคลิปหนึ่งที่ผมถ่ายไปแล้วนะครับ ถ่ายในตัวอำเภอนาตาลนะครับ อำเภอนาตาลตรงนั้นก็จะมีครบหมดแหละนะครับ อันนี้น่าจะดุอยู่นะ เดี๋ยวหาเครื่องป้องกันตัวก่อนนะครับ หาไม้ก่อน เขาน่าจะดุ ดูแล้ว ดูท่าทาง เดี๋ยวมาแอบกัดเราไม่ได้นะ ไม่คุ้ม ต้องหาเครื่องป้องกันตัว หาเครื่องป้องกันตัวจากสุนัขก่อนนะครับ นะครับ เนี่ยมันต้องมีเครื่องป้องกันตัวนะ นะครับ อันนี้เป็นถนนที่จะไปอีกอำเภอหนึ่งนะ ถนนหน้าโรงพยาบาลนะท่าน วันนี้อากาศดีนะครับ มีหมอกนะ มีหมอก เดินแบบสบายใจมากเลยนะครับ สูดอากาศเย็นๆ ไอหมอกนะ ไอหมอกเต็มปอดเลยนะครับ ไม่ PM นะครับ ไม่ PM นะครับ ดูสิครับ อันนี้น่าจะเกือบ 1 โมงแล้ว ดูทัศนวิสัยยังมองเห็นแค่ประมาณ 500 เมตรเองนะครับ เห็นไหม หมอกนะครับ หมอก วันนี้ก็ผ่านมา 10 นาทีแล้ว เอา 15 นาทีนะทุกท่านเนาะ ทุกท่านจะได้มองเห็นว่าอำเภอชนบทของไทยเป็นแบบไหน อำเภอชายแดนนะ อำเภอชายแดนนะครับ อำเภอชายแดนเนาะ อันนี้ผมก็เดินห่างจากโรงพยาบาลนาตาลออกมาประมาณ 1 กิโลแล้วนะท่าน ดูหมอกยังเยอะอยู่เลยนะท่านเนาะ ทัศนวิสัยการมองเห็นอยู่ที่ 500 เมตรเท่านั้นนะ หมาตัวนี้ดุ สุนัขตัวนี้ดุนะครับ ต้องคอยระวังมัน เดี๋ยวมันมาแอบกัดเรา ไม่คุ้มเลย นะครับ นะครับ คลิปนี้ก็คงปิดคลิปไว้ตรงนี้แหละนะครับ อันตรายจากสุนัขตัวนี้ มันกลัวมันแอบกัดเนาะ นะครับ เนี่ย ทัศนวิสัยแบบนี้นะ ก็เริ่มจะมีบ้านแบบทรงโมเดิร์นเข้ามาแล้วเนาะทุกท่านเนาะ คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้ตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆ ซึ่งมีประมาณ 2,000 คลิปนะครับ ทั้งคลิปสั้นคลิปยาว ช่องผมเป็นช่องจิปาถะนะครับ เจออะไรพิเศษพิเศษก็จะถ่ายมาให้ทุกท่านได้ชมเนาะ ทุกท่านเนาะ ก็อย่าลืมติดตามกันให้กำลังใจกันนะครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ